มีอะไรวะ ทำไมเขาหยุดตรงนี้โอ้ย ไป น่าลงไปเล่นนะ เล่นน้ำ เล่นน้ำตรงนี้เหรอ โอเคครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้พบกับผม My Panther Racing อีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานอีกแล้วนะครับ นาน1อาทิตย์ นะครับผม ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ เหมือนเดิมครับ ยัง ทำคลิปเหมือนเดิม ครับผม โอเค วันนี้ ผมเดินทางไปทำงาน นะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตโควิดระบาดนะฮะ ก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะครับ บางคนก็ตกงานนะฮะ โรงงานก็ปิดเนาะ ก็ สู้ๆครับ สู้ต่อไป ไปเชีย เช้านี้ก็เป็นเวลา7 โมง 7 โมงเช้า30 นาทีครับ มีอะไรวะ ทำไมเขาหยุดตรงนี้โอ้ย ไป กระจกฝั่งขวาสั่น <laughs> มันไม่แน่นหรือเปล่า โอ้บอลลูน อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอ้ยโอ้โหมัวแต่มองข้างหลัง เป็นไรอ่ะโอ้โหรถล้ม ขอให้ปลอดภัยนะครับ เฮ้ยน้ำอะไรวะ น้ำอะไรครับนี่ <laughs> รถขนน้ำเหรอ ไม่น่าใช่ แฟบแฟบ อย่างนี้นะครับมอเตอร์ไซค์เรา ก็หาทางไปเองนะฮะ <laughs> หาช่องทางไปช่องทางไหนไปได้ก็ไปแล้วครับ โอ้ขี่เร็วไม่ได้นะ รถเยอะมาก ประเทศสมุทรปราการรถเยอะมากเลย รถเยอะไม่น้อยกว่าที่อื่นใดนะครับ เขาด่าแล้วมั้งข้างหลัง เฮ้ยไม่ไปสักทีว่าเลย เฮ้ยใจเย็นพี่ โอ้ BM อยากลองของเหรอ เอ้ย อ้อลืมเลยครับ ก็สวัสดี R3 ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆชาวสองล้อนะครับไม่ว่าจะบิ๊กไบค์รุ่นใหญ่หรือรุ่นไหนก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากช่องผมด้วยครับ ฝากกดติดตามนะครับผม โอ้ยโอ้ยเรามา ลอดถ้ำตรงนี้อีกแล้วนะครับ ผมคิดว่าน้ำน่าจะ มันน่าจะมีน้ำโอ้โหเยอะเลย เพิ่งล้างรถเมื่อวานนี้นะครับ <laughs> ฝนไม่ตกกี่วันวะ3 วัน ล้างรถคิดว่าฝนจะไม่ตกโอ้ตาย แต่เมื่อคืนมันตกดูน้ำดิ น่าลงไปเล่นนะ เล่นน้ำ เล่นน้ำตรงนี้เหรอ โอ้ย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  แมบอ้าวไปอย่างเงี้ย เฮ้ย มาตอนไหนวะเนี่ย เราตัดหน้าเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เอา เขาจะเลี้ยวครับ อ้าว อะไรวะ <laughs> โอ้ หลอกกันนี่หว่า เออ คนอะไรเป็นอย่างนี้วะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ นะโอ้ สวัสดี ER ครับผม ER 6N นะ โอเค ผมจะแวะอีกแล้ว นี่ รุ่นดึกดำบรรพ์คือผมตั้งใจมากครับ ตั้งใจทำ YouTube มาก แต่ไม่ค่อยมีเวลาจะถ่ายนะฮะ ก็คือแบบไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ก็ยังถ่ายอยู่ ยังทำอยู่นะ ก็อยากฝากให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ อยากจะทำรายได้ในช่อง YouTube ให้ได้ครับ คือความตั้งใจ ไว้ว่า อยากจะทำให้ทุกคนได้ดูนะฮะ แล้วก็มีคนติดตามแล้ว มีคนได้ดูจะได้มีกำลังใจทำต่อไปครับผม โอเค ยังไงคลิปนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม คลิปหน้าเจอกันนะวัยรุ่น บ๊ายบาย
DJ โจปี